สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านของผมอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่3วันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน EMS แบบลงทะเบียนปลอดภัยหายห่วงพี่ๆคนไหนไม่สบายใจสามารถนัดรับนัดชมสินค้าได้ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เจเจมอหรือละแวกใกล้เคียงนะครับก่อนไปรับชมสินค้ารบกวนพี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับเข็มกลัดโบเรือนทอง ทองคำขาว 75% หนักรวม 14.21 กรัม ประดับด้วยเพชรเกสร 222 เม็ด 2.22 กะรัต เพชรเจียเหลี่ยมแทปเปอร์ 18 เม็ด 1.80 กะรัต เพชรรวม 4.02 กะรัต ราคา 96,000 บาทครับเข็มขัดโบชิ้นนี้มากับเพชรที่เยอะมากจริงๆนะครับเพชรรวมทั้งหมดเนี่ย4 กะรัตกว่านะครับชิ้นนี้เนื้อทองคำค่อนข้างหนานะครับเป็นทองคำขาวนะครับ 75% ไม่มีต่ำกว่า 75 แน่นอนครับสภาพโดยรวมสวยงามนะครับด้านหลังก็ยังสวยงามเลยครับชิ้นนี้หนักทองหนักเพชรจริงๆครับชิ้นนี้สวยมากนะครับเพชรสวยเล่นไฟขาวสะอาดไม่เหลืองนะครับตำหนิน้อยมากถึงน้อยที่สุดนะครับสภาพโดยรวมถือสภาพสวยงามนะครับชิ้นนี้เป็นงานเก่านะครับแต่ก็อยู่ในภาพดีสมบูรณ์แบบ 100% นะครับชิ้นนี้เพชรขาวสะอาดแน่นอนครับ confirm นะครับขาวเล่นไฟตำหนิน้อยถึงน้อยที่สุดนะครับตรวจเช็คก่อนแน่นอนครับว่าขาวจริงไม่เหลืองแน่นอนครับพี่ๆดูรอบชิ้นงานนะครับชิ้นนี้สวยปราณีตเก็บงานดีจริงๆนะครับให้ดูทุกมุมเลยนะครับทองคำค่อนข้างจะหนานะครับชิ้นนี้เกือบจะบาทหนึ่งแล้วนะครับชิ้นนี้ทองคำเยอะแน่นอนครับใส่แล้วมั่นคงแน่นอนครับไม่บิดไม่เบี้ยวแน่นอนครับนี่นะครับเข็มนะครับดึงออกมาอย่างนี้นะครับเขาจะเป็นตัวซ่อนหัวเข็มนะครับดึงออกมานะครับแค่นี้เองครับก็ใช้งานได้ปกติกันนะครับตัวเข็มอยู่ในสภาพสวยงามนะครับเข็มตรงนะครับไม่บิดเบี้ยวนะครับชิ้นนี้ใส่แล้วเด่นแน่นอนครับจะใส่ออกงานเล็กงานใหญ่ได้หมดครับเพราะเพชรเขาให้มาเยอะจริงๆเพชรขาวสะอาดเล่นไฟใส่ออกงานใส่เจอแสงไฟใส่ออกในที่โล่งแจ้งจะเด่นกว่านี้แน่นอนครับรับประกันเลยครับว่าชิ้นนี้คุ้มค่าจริงๆราคาเขาไม่แพงเลยถ้าเทียบกับเพชรนะครับเพชรให้มาเยอะ4 กะรัตกว่านะครับเพชรสวยก็กะรัตละ 16,000 17,000 18,000 แล้วนะครับมาพร้อมกับใบรับประกันจากทางร้านนะครับพร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับสินค้าทุกชิ้นรับคืนหมดนะครับตรงตามเงื่อนไขขอให้พลอยอยู่ครบเพชรอยู่ครบสินค้าไม่บิดเบี้ยวจนมากจนเกินไปนะครับรับคืนหมดนะครับ ใส่แล้วเด่นสวยออกงานสบายแน่นอนครับงานใหญ่ไม่แพงเลยนะครับขายตามราคาเพชรราคาทองนะครับชิ้นนี้พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เข็มกลัดโบสวยอันใหญ่งานดีใส่แล้วเด่นติดต่อเข้ามาได้เลยครับสามารถเข้าพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับตัวสินค้าได้นะครับต่อรองราคาได้บ้างนิดหน่อยนะครับพี่ๆขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมขอบพระคุณครับ